กลับมากับไมค์หมดหนี้ครับคุณผู้ชมครับต่อจากนี้จะเป็นหน้าที่ของอีกหนึ่งคนสู้ชีวิตบนเวทีชีวิตแห่งนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับป้าผึ้งจากศรีสะเกษครับ สวัสดีครับ ป้าผึ้งวันนี้มากับใคร
มาคนเดียวค่ะ
มาคนเดียว
ค่ะ
อ๋อ
ไม่มีเพื่อนสักคน
ไม่มีเพื่อนสักคน ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นหนี้เหมือนกับพวกเราทุกๆคนครับ แต่หนี้ของเธอนั้นพิเศษหน่อย เขาเป็นหนี้เพราะ หมาครับ ไปชมครับ
ผิดหมดเลย
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อพึ่งค่ะ อายุห้าสาม ตอนนี้อยู่กับลูกสาวกับหลานสาวอีกคนหนึ่ง ก็ป้าเลิกกับสามีก็สามีน่ะเขาไปติดคุกข้อหาข้อหาฆ่าคน ชีวิตเขาอยู่แต่ในคุก ก็เลยคิดว่าคงจะพึ่งพาอาศัยไม่ได้ ก็เลยเลิกกับเขาเลี้ยงลูกตามลำพังค่ะส่วนลูกสาวก็ มีลูกคนหนึ่งแล้วก็หย่ากับสามีเหมือนกัน ตอนนี้ก็เย็บผ้าค่ะเย็บผ้ารับจ้างแต่ว่าตอนนี้ไม่ ไม่ค่อยได้ทำค่ะเพราะงานน้อยค่ะ รายได้ส่วนใหญ่ก็ลูกสาวไปทำงานก็เงินก็ไม่ค่อยพอใช้แล้วค่ะ เพราะว่าป้าต้องเลี้ยงหมา พวกหมาจรจัด เลี้ยงที่บ้านก็สิบตัว ค่ะ แล้วก็มีที่วัดแล้วก็มี ออกไปอยู่ข้างนอกข้างทาง ที่ป้ามาเลี้ยงดูมันเพราะว่าป้าสงสาร ที่คนเอามาปล่อยไว้ในวัด ป้า ลำบาก แต่ก็หมาก็ลำบากกว่า ก็สงสารเขา เราก็เป็นมนุษย์มัน คิดว่ามันต้องมีหนทางในขณะที่เขาเป็นสัตว์เดรัจฉาน เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขอความเมตตาจากใคร ก็เลยคิดว่าถ้าเราไม่ช่วยเขา เขาก็คงลำบากกว่านี้ ที่ป้าเลี้ยงหมาจรจัดพวกนี้ ก็มีคนดูถูก ก็ว่า เลี้ยงมันทำไมหมาของเขาทิ้งแล้วจะเลี้ยงมันไว้ทำไม เลี้ยงไว้ก็ไม่มีประโยชน์ ลำพังหากินคนหากินก็ยากลำบากแล้วยังจะหาไปเลี้ยงหมา เขาก็บางคนเขาก็ว่าบ้า ก็มันเป็นความคิดของเขา ก็คือความคิดคนมันต่างกันเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้เขา มามีความคิดเหมือนเราได้ ป้าก็เต็มใจที่จะดูแลเขา เราเป็นเทวดาให้เขาดีกว่า ถึงเวลาเขาทุกข์เขายากเขาลำบาก เขาคงจะต้องการเทวดา ถ้ามีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ มีใครมีน้ำใจช่วยเหลือเขา นั่นคือเทวดาสำหรับเขา ทุกวันนี้ป้าดูแลหมาจรจัด สามสิบตัวนี้ก็ เช้าก็ไปซื้อโครงไก่ กับข้าวมาต้มให้เขา พอเขากินเสร็จก็ปัดกวาด เพราะว่ามันเป็นสถานที่วัดมั่ง ข้างทางมั่ง
ป้าผึ้งเขาก็ดูแลหมาจรจัดดีนะเขาก็ดูแลแบบหาหยูกหายามาฉีดมารักษา แล้วก็เงินก็เงินตัวเองออกไปเขาก็ทำของเขาเป็นประจำกิจวัตรประจำวันอย่างนี้มาหลายปีแล้วล่ะที่เห็นกันมา
ฝนตกก็ต้องมา แดดออก หนาวร้อนยังไงก็ต้องมา ค่ะ ต้องบางทีก็ฝ่าฝนไปตลาด สาเหตุของการเป็นหนี้ของป้าเมื่อปีห้าเก้า ป้าท้องเสียมาก ก็ถ่ายท้องไม่หยุด มัน คือหน้ามืดแล้วหมดสติ เหมือนหมดสติไปเลย ล้มลงไป แล้วทำให้ กองหัวก็ไปฟาดกับ ถาด คือมันมันต้องต้องใช้เงิน ก็เลยไป ไปยืมเงินเขามา เพื่อเพื่อมารักษาตัวเองด้วย แล้วก็ซื้อ ของใช้ในครอบครัวด้วยค่ะ ซื้อข้าวซื้อ ทั้งรวมทั้งอาหารหมาด้วยนะคะ ป้าก็คิดว่าชีวิตป้า ก็คงจะเลี้ยงหมาจรจัดพวกนี้ไปจนถึงวันตาย เพราะว่า ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่ เราก็ต้องทำให้เขา ป้าก็ อยากฝากบอกคนที่ ไม่ชอบพวกหมาจรจัดพวกนี้ ป้าคิดว่า เราควรจะอยู่ต่างคนต่างอยู่ เพราะว่า ป้าเชื่อเรื่องกรรม เราทำร้ายเขา ตามคำสอนของพระศาสดา เราทำร้ายเขา เขาก็จะมาทำร้ายเราเหมือนกัน
ผมชอบคำหนึ่งมากเลย คือเวลาเราเนี่ย เดือดร้อน เราอดอยากเราไม่มีจะกิน เรา ไม่มีทางออก เราก็จะไปวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา เทพเจ้า แต่หมาเนี่ย ไม่รู้จะวิงวอนอะไรกับใคร ฉะนั้นเนี่ยมนุษย์เท่านั้น ที่เป็นเทวดาของเขา ฉะนั้น ป้าผึ้ง ก็เลยบอกว่า ป้าก็ทำตัวเป็นเทวดาของหมาก็แล้วกัน เห็นมันก็รู้แล้วว่ามันทุกข์หรือไม่ทุกข์ใช่ไหมป้าผึ้ง เริ่มต้นจากอะไรรู้ไหมฮะจริงๆเมื่อก่อนป้าผึ้งเนี่ยไม่ได้มีหมาหรอก ก็ไปวัดปกตินี่แหละ เดินถือถุงข้าวเหรอพระท่านให้มาหรือไง
หลวงตาให้ค่ะ
หลวงตาให้มาก็กลับมากิน ก็เดินจะกลับบ้าน ก็มีหมาตัวอื่นเนี่ยเขาก็ เฮฮากันหมดเลยมีอยู่ตัวหนึ่ง เดินตามป้าผึ้งมาตัวนั้นเป็นไง
สภาพเหมือนว่าเขาไม่ได้กินข้าวอ่ะเขาหิว
ผอมเดินตามป้าผึ้งคิดว่าป้าผึ้งเนี่ยเอามาให้แน่ๆ
ค่ะ
ถือแกงอะไรมาป้าผึ้ง
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้แม่หมาก็ไม่น่าจะชอบแกงหน่อไม้ซะด้วย สุดท้ายทำไงรู้ไหมผู้หญิงคนนี้ กลับบ้าน แล้วไปทำกับข้าวให้หมา
ค่ะหาโครงไก่มา
หาโครงไก่นู่นนี่ทำเสร็จแล้วก็เดินกลับมาแล้วมาให้ตัวเนี้ย
ค่ะ
มันรอป้าผึ้งไหม
รอค่ะ
ป้าป้าผึ้งมองเห็นเขาแล้วเขารู้สึกประมาณไหน
อืมก็คงจะหิวจริงๆแหละเพราะเขาแย่งตัวอื่นไม่ได้
ครับ หลังจากนั้น การเริ่มต้นเลี้ยงหมาของป้าผึ้ง ก็เกิดขึ้น มันไม่หยุดอยู่เท่านั้นไอ้ตัวเล็ก ไปตามเพื่อนที่ตัวเล็กๆเหมือนกัน มา
ไปบอกกันบอกต่อ
มาใหม่ ไปบอกกัน เฮ้ย มึงมึง มึงรู้ไหม มีป้าคนหนึ่งอ่ะ เขาอ่ะ ใจดีมากเลยนะ ไอตัวไอตัวที่สองที่เพื่อนมันไปบอกใช่ไหมมันว่า เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยจริงเปล่าวะ เออเออ <coughs> งั้นเราไปด้วย ไปด้วยตามมา พวกเราอยู่วัดไม่ไหวแล้ว มันก็บอกกัน ใช่ใช่เราไปเราไปบ้านป้าคนนั้นดีกว่ามาก็เลยคุยกันตามกลับมากี่ตัว
เป็นมันไปมันไม่ไปไปตัวเดียวมันมันพาลูกพาครอบครัวไปเลย
เออ ไปลูกเราอยู่ที่นี่ไม่ไหวแล้ว เราก็ไปบ้านป้าคนนั้นกันดีกว่ามากันหมดเลยเลี้ยงทั้งหมดกี่ตัว
ตอนนี้มันมีสิบตัวที่บ้าน
สิบตัว
แต่ตัวตัวที่เขาอยู่สิบตัวเขาไม่ยอมให้เข้ามาอยู่ด้วย
เออ
แต่นั่นก็มามามาทุกวันเลย
เต็มแล้ว เขาหวง
เออ
ก็ได้กินเหมือนกันแต่ว่าจะมาอยู่ด้วย
หวง
เออแต่แต่ไอ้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 พวกเดิมอ่ะ
เขาไม่ให้เขาไม่ให้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เต็มแล้วเว้ย ไอ้พวกที่จะมาอยู่ใหม่ห้าตัว ก็รออยู่ที่นอกรั้วก็เลยเกิดเป็นสามที่ตอนนี้ ในบ้าน
นอกรั้วบ้าน
นอกรั้วบ้านแล้วก็ที่วัด ซึ่งป้าผึ้งเนี่ยต้องเลี้ยงดู มีคนมาว่าป้าผึ้งไหม
มีค่ะ
ทำไมเขาถึงต้องด่าป้าผึ้งด้วยเลี้ยงหมาแค่นี้
เขาไม่ชอบหมาแล้วเขาว่าหมามันชอบไล่ไล่ไล่คนเพราะว่า เจ้าของสถานที่เขาไม่ชอบหมาเลยเขาไม่ต้องการให้มีหมา
เออ
คือคนไม่รู้ก็เอาไปทิ้งทิ้งทิ้งแต่แต่คนที่อยู่ในนั้นเขาไม่ให้มีเขาไม่ให้เลี้ยงเลย
เออ
เขาไม่ให้เลี้ยง
ฉะนั้นคนที่ต้องดูแลก็คือคนที่เอามาทิ้ง คือบางตัวก็ไม่ควรจะได้รับชะตากรรม บางตัวไม่สมควรโดนทิ้ง บางตัวไม่สมควรที่จะถูกทับตาย บางตัวไม่สมควรที่จะโดนคนย่านนั้นวางยาเบื่อ สิ่งเดียวที่เกิดเหตุอันน่าเศร้าสลดนี้ก็เพราะคนเลี้ยง ใจบาป แต่ทำตัวใจบุญ อยากจะเลี้ยง แต่สุดท้าย ก็ไม่เลี้ยง ก็เป็นภาระให้พระเจ้า คนใจหมาก็มี แต่คนใจดีก็มี หมามันให้อะไรกับป้าผึ้ง
ก็ ตรงนั้นมันรกด้วยนะ เมื่อก่อนมันเป็นป่า ทีนี้มันก็เหมือนว่า มันก็ไปเที่ยวจากป่าตรงนู้นมาตรงนี้งูอ่ะ หมามันเห็นมันก็มันก็ช่วยกันไล่ช่วยกันเห่ามันกัด
อืม หมาก็จัดการงูหมดเรียบร้อย หมามันคงนึกว่ามันเป็นพังพรนะ เออ ชีวิตอยู่ได้ไหมถ้าไม่มีหมา
ก็คงคงทิ้งมันไม่ได้
เรามันก็ขาดเราไม่ได้
ค่ะ
เราก็รู้สึกแล้วว่าตอนนี้ขาดหมาไม่ได้แล้ว
ทิ้งก็ไม่ได้
เป็นเพื่อนกันมาตลอด ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นตอนที่เป็นหนี้เนี่ยก็คือป่วย เห็นบอกว่าล้ม ทีนี้ล้มเนี่ยจริงๆหัวควรจะฟาดพื้น แต่โชคดีว่ามี
มันมีถาด
ถาด ข้าวหมานั่นแหละ
ลอง
รองหัวไว้ ก็อาจจะเป็นบุญกุศลก็ได้นะ ถ้าไม่ได้เลี้ยงหมาไม่ได้อะไรไอ้ฐานนี้จะเอามาตั้งทำไมที่พื้น
อืม
ก็ค่อยๆรักษาตัวไปทีนี้มันจะทำงานไม่ได้ พอทำงานหนักไม่ได้ปุ๊บสุดท้ายปัญหาก็เกิดขึ้นว่าไม่มีใครเลี้ยงหมาดูรักษาตัวเองด้วยก็เลยไปกู้มาแล้วก็ไปกู้เข้ามารายวันรายเดือนอะไรก็มาให้ ดูแลหมานี่ด้วยไม่งั้นไม่มีคนดูนะครับผมเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ฮะป้าผึ้ง
สามหมื่นค่ะ
สามหมื่นบาท ทีนี้ป้าผึ้งไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับตอนนี้ได้เงินจากลูกสาว เสร็จแล้วก็เด็กน้อยเด็กน้อยอีกคนหนึ่งที่เป็นหลานตอนนี้เด็กน้อยมีจิตวิญญาณป้าผึ้งอยู่ในนั้นละ เดินถือถังเดินถือถังเดินถือถุงถือถังตามป้าตามยาย
ป้อน ป้อน
ตามยายไปป้อนเห็นป่ะเมื่อกี้นะแล้วหน้าตาน่ารักด้วย
เห็นเห็น
ดูดี จริงๆแล้วอ่ะเราจะมีความสุขกับสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงเสมอ แต่เราใจร้ายกับเขา เขารักคุณแบบไม่มีข้อแม้เลย แต่คุณกลับทิ้งเขาได้ลงคอ อยากจะบอกอะไรกับคนที่เอาหมามาทิ้งที่วัดแถวแถววัดก็ดีครับ
ก็ ดิฉันว่า เลี้ยงเขาไว้เถอะ เพราะว่ายังไงเราก็คงจะมีกรรมต่อเขานั่นแหละเราอาจจะติดหนี้เขาติดหนี้กรรมเขาก็ได้ ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากจะรับภาระแล้วเราเอาเขาไปทิ้ง ถึงคุณไม่อยากทำคุณก็ต้องทำถึงคุณไม่หมดเพราะเลี้ยงหมาคุณก็ต้องหมดในทางอื่นอยู่ดี เลี้ยงหมาดีกว่ามันได้บุญ
อืม
การที่เราทิ้งหมาไม่ใช่ว่าเราทิ้งหมาแล้วเราไปก้าววัดเราจะได้บุญไม่ใช่หรอกในขณะที่หมาเรามันทรมานอยู่ มันก็ไม่ได้
ผมไม่เคยคิดถึงจุดนี้เลยนะนี่สอนเราดีมากเลยนะ ก็วิงวอนว่าอย่าเอาหมาไปทิ้ง นะครับ คุณรับเข้ามาแล้วคุณก็เลี้ยงเขาให้เต็มที่ ถ้าใครอยากบริจาคช่วยเหลือป้าผึ้งนะครับเรื่องอันนี้เกี่ยวกับเรื่องหมาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหนี้นะอยากจะเลี้ยงหมาให้อาหารนู่นนี่ก็ติดต่อเบอร์ตรงนี้สำหรับป้าผึ้งในการช่วยเลี้ยงดูน้องหมานะครับจะได้ช่วยกันนะอ่ะวันนี้ สามหมื่น เพลงที่ป้าผึ้งจะร้องคือเพลงอะไรจ๊ะ
ปริญญาใจค่ะ
หนี้ที่เกิดจากความเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลก เสียงร้องของพี่พึ่งจะช่วยลบล้างมันได้หรือไม่ ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยเธอกันครับ